อ่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนาย Justinated คนเดิมนะ อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็ทาง HoYoverse ก็ได้ทำการประกาศเนาะตู้กาชาประจำ patch Genshin สี่จุดสอง ในครึ่งแรกมาเรียบร้อยแล้วเนาะก็ ห้า ดาวเรารู้กันแล้วนะครับว่าจะเป็นตัวของ Furina กับตัวของหมอไป๋เนาะซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราก็รอตัวละครสี่ดาวกันอยู่นะครับว่าจะเป็นใครบ้าง ซึ่งวันนี้ก็ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเป็นตัวของชาล็อตหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวของคอเล่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของเปโตนะครับส่วนตู้อาวุธในรอบนี้นะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับเป็นดาบประจำตัวของตัว Furina เองนะครับแล้วก็มี Jade Splendor เอ่อ Jade for Splendor นะครับของตัวหมอไปสีดาวเป็นตามนี้นะครับก็เป็นตัวของ Singlet นะครับ Sacrificial Sword เอ่อ Dragon Bane เอ่อ The Bell แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นตัวของ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ สมุดแซกอะเออสมุดแซกเออ Sacrificial Fragment อ่ะจำได้แล้วนะครับผมก็เป็นเป็นประมาณนี้เนาะก็เหมือนเช่นเคยเลยนะครับว่าพอมีตู้กาชาใหม่มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาคุยถึงเรื่องความคุ้มค่าในเชิงของ meta ของแต่ละอันกันเนาะว่าแต่ละตัวละครนะครับที่อยู่หน้าตู้นะตอนนี้มีความน่าสนใจอะไรเพียงไหนบ้างนะครับแล้วก็รวมถึงอาวุธต่างๆ ด้วยว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราได้ใช้มันเยอะมากน้อยขนาดไหนเนาะแล้วก็ความคุ้มค่ามันเยอะประมาณไหนนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ รู้ไหมว่าคนฉลาดเนี่ยเขาเติมเกมกันยังไง นี่เลย Clever Play ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกแล้วก็ยังปลอดภัย มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail หรือแม้แต่ อาร์ โอ วี ก็มีให้พร้อม แล้วบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะเติมกับร้านนี้ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ขอแค่แจ้ง ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้แล้ว แถมราคาเนี่ยก็ถูกกว่าร้านค้าในเกมอีกด้วย ปลอดภัยกว่าและยังถูกกว่าขนาดนี้เนี่ยคนฉลาดอย่างพวกเราต้องเลือกเติมอยู่แล้วจริงไหมครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย เพราะฉะนั้นพอจอก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้องเคว่าเป๊ทีเดียวเลยนะ
อ่ะมาเริ่มที่ตัวละคร ห้า ดาวกันก่อนนะครับ ห้า ดาวเนี่ยก็ฟิน Furina กับตัวของหมอไป๋นะครับจริงๆผมมีทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวของ สี่จุดสอง ที่สุ่มใครดีนะครับก็สามารถแวะไปดูคลิปนั้นกันได้ ข้อมูลในนั้นค่อนข้างจัดเต็มอยู่นะครับแล้วก็ยืดค่อนข้างยืดยาวอยู่เพราะงั้นก็เพื่อไม่ให้เนื้อหามันซับซ้อนกันก็อยากให้ไปดูคลิปนั้นนะครับแล้วก็ใครอยากได้เนื้อหาที่แบบว่ายาวๆจัดเต็มจริงๆเนี่ยก็ไปดูในไลฟ์ละกันมีมีเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของไลฟ์วิเคราะห์ Furina แล้วก็อีกไลฟ์หนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของเอ่อไลฟ์เอ่อวิเคราะห์ในส่วนของหมอไป๋คู่ไซโนแล้วก็อายาโตะนะครับก็สามารถไปดูในสองไลฟ์นั้นได้เนาะอ่ะในคลิปนี้สรุปสั้นๆละกันนะครับ Furina ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่โดยภาพรวมแล้วจัดว่าเป็นตัวละครที่ดีนะครับเออมี damage ส่วนตัวที่โอเคนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแปะน้ำเออโดยภาพรวมแล้วก็จัดว่าดีนะสามารถเอ่อใช้ในการเล่นกับปฏิกิริยาธาตุต่างๆนานาได้ตามได้ตามปกติ ยกเว้นในบางทีมที่ต้องการการแปะธาตุที่สม่ำเสมอ ยกตัวอย่างเช่นในทีมทำระเหยในบางทีมเป็นต้น เช่นฮูเต๋าอะไรแบบนี้นะครับฮูเต๋าเป็นตัวละครที่เราต้องการชาร์จตีต่อเนื่องใช่ไหมครับการ apply เรื่องของ Pyro มันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าในส่วนของสกิลอี Furina เนี่ยนะครับก็โอเคแหละมันแปะน้ำดี แต่ว่าเรื่องความสม่ำเสมอเขาเรียกอะไรมันมันไม่ได้เป็นเป็นการแปะน้ำที่สม่ำเสมอขนาดนั้น มันอาจจะมีบางจังหวะที่ขาดช่วงการแปะน้ำไป สุดท้ายก็เลยทำให้การชาร์จตีของฮูเต๋ามัน
เอ่ออาจจะมีการเสียเรื่องของการปฏิกิริยาระเหยบ้างเป็นบางครั้ง แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสไปเพราะว่าในทีมของน้องภูเต๋าเนี่ยโดยปกติเรามักจะนิยมเล่น สอง น้ำกันอยู่แล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะมีซิงชิวหรือย่าหลานคอยแก้ปัญหาของ Furina ตรงนี้อยู่เพราะงั้นไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่อง buff นะครับ buff ของ Furina ค่อนข้างเยอะนะครับโดยภาพรวมแล้วเราจะได้เอ่อ damage bonus เพิ่มเติมจากตัวของ Furina เนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับใครนึกภาพไม่ออกเทียบกับคาสนะก็ได้คาสนะ อี เอ็ม พันเนี่ยแจกเราอยู่ประมาณ สี่สิบ ซึ่งก็คือหมายความว่า Furina เนี่ยแจกเยอะกว่านะครับแล้วก็โดยภาพรวมแล้วแจกทั้งทีมด้วยเพราะงั้นถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละเพียงแต่ว่าปัญหาหลักของ Furina อยู่ในเรื่องของการลดเลือดของเพื่อนร่วมทีมนะครับระหว่างที่เราใช้งาน skill E เนี่ยมันจะมีการลดเลือดของเพื่อนร่วมทีมด้วยเนาะซึ่งก็ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นทำก็เลยทำให้ทีมของ Furina ค่อนข้างจำกัดในระดับหนึ่งไม่ได้เออไม่ได้หมายความว่าเราสามารถเล่นได้จำกัด แต่ว่าตางทางเลือกในการจัดทีมของเราเนี่ยค่อนข้างจำกัด เพราะว่าเราต้องหาตัว heal ที่เหมาะสมเข้ามาจัดทีมคู่กับตัวของ Furina ในขณะที่ว่าทีมอื่นๆเนี่ยโดยภาพรวมแล้ว ขอแค่ว่าเป็นตัวละคร heal หรือว่าตัวละครสร้างความปลอดภัยอะไรเนี่ยนะครับก็ก็ work หมดเลย แต่ว่าอย่างตัวของ Furina เนี่ยไม่ไม่ใช่เนาะนะครับก็ก็อาจจะทำให้การจัดทีมของเราลำบากบ้าง แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับอ่ะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับก็คือตัวของหมอไป ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างดีนะ อย่างน้อยเป็นตัวละครสื่อเวทใช่ไหมครับแล้วก็เป็นธาตุไม้ด้วยยังไงซะปฏิกิริยาธาตุไม้มันค่อนข้างดีของมันอยู่แล้ว เพราะงั้นก็เออเป็นเป็นเกิดเป็นไม้ก็ดีก็ดีไปมากกว่าครึ่งอะเนาะนะครับแล้วก็ตัวของหมอไปก็ยังมีหลายหน้าที่มากด้วยนะครับทั้งเรื่องของการแปะไม้ทั้งเรื่องของการ heal ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของ buff ต่างๆอ่ะแต่ว่าโดยภาพรวม buff เออไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้หมอไปทำได้ไม่ค่อยดีมาก คือเป็นตัวละครที่หลากหลายแหละแต่ว่าหน้าที่ต่างๆของหมอไปเขาจะไม่ได้สุดไปไปทางใดทางหนึ่งขนาดนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ในบางสถานการณ์เราหยิบตัวละครอื่นที่เป็นสุดทางในด้านนั้นๆเอ่อมามันมักจะดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการแปะไม้อะไรเงี้ยหมอไปเขาก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเออแปะไม้หมู่ไม่ค่อยดีส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการแปะไม้แบบเดี่ยวมากกว่า ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนไปเป็นไนดะก็เออปัญหาตรงนี้มันก็จะหมดไป แล้วก็โดยภาพรวมแล้วทีมมันก็จะดีกว่าเป็นต้นนะครับอ่ะเพราะงั้นแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็โอเคแหละ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเอ่อตู้เนี้ยบังเอิญว่ามันเป็นตู้คู่กับตรง Furina ด้วยนะครับแล้วก็ Furina เป็นตัวละครที่ลดเลือดเพื่อนร่วมทีมใช่ไหมความจำเป็นในการต้องการ heal มันก็สูงขึ้น มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าหมอไปอาจจะมี value ที่สูงมากขึ้นด้วย เพราะงั้นก็เอ่อเดี๋ยวรอดูกันอีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะตอนนี้อาจจะเป็นตัวละครที่ดีประมาณนึง แต่ว่าอาจจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าอยู่ เช่นบางทีเราอาจจะเก็บเพชรไปเปิดไนดาอาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้นะครับอ่ะแต่ว่าก็โดยภาพรวมแล้วก็โอเคนะครับใครอยากได้ก็เปิดมาได้เลยเนาะอ่ะต่อมานะครับมาดูตัวละครสี่ดาวกันบ้างเนาะเปโตโดยภาพรวมแล้วเป็นตัวละครที่ดีนะครับอาจจะไม่ได้พบเห็นในทีมลง Abyss บ่อยขนาดนั้น โดยเพราะว่าโดยภาพรวมแล้วเปโตเป็นตัวละครไฟฟ้าตัวที่ สอง ของทีมเนาะโดยปกติแล้วทีมไฟฟ้าโดยทั่วๆไปเช่นทีมแอคเกเวตอะไรเงี้ยก็จะมี core หลักไฟฟ้าอยู่ หนึ่ง ตัวก็คือตัวของฟิกใช่ไหมครับ แล้วก็อีกตัวละครไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนาะ ซึ่งโดยปกติก็มักจะนิยมเลือกเป็นตัวละคร ห้า ดาวกัน เช่นตัวของยาเอะเช่นตัวของเคอร์ฉิงอะไรเงี้ย หรือว่าตัวของไซโนเป็นต้นใช่ไหมครับ ก็เปโตอาจจะเป็นตัวเลือกรองๆนะครับด้วยปริมาณ damage ที่อาจจะสู้ตัวละครพวกนั้นไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าโอเค โดยภาพรวมแล้วเออตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครสี่ดาวที่มี damage หมู่ที่ค่อนข้างดีนะครับ คิดหลัก damage ของตัวละครนี้มันจะไปอยู่ที่ตัวของ skill damage เนาะ ความความพิเศษของเขาอยู่ที่ว่าไอตัว skill damage ของเปโตเนี่ยมันสามารถ chain ไฟฟ้าไปมากันได้นะครับ เวลามี monster สองตัวเนี่ยเขาสามารถ chain ไฟฟ้าได้ โดยรวมต่อการโจมตีปกติหนึ่งฮิตเนี่ยเขาสามารถ chain ได้ประมาณ ห้า ครั้ง ซึ่งมันก็หมายความว่า damage ส่วนตัวของเปโตมันก็สูงมากเวลาที่เจอมันหมูใช่ไหมครับเออเพราะงั้นก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ดีแหละนะครับแล้วก็นอกจากนี้เปโตยังมีเรื่องของการลดความเสียหายหรือว่า damage reduction ด้วยก็ทำให้ทีมของเราถึกขึ้น ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวตึงที่ค่อนข้างดีนะครับส่วนกลุ่มดาวสิ่งไอสิ่งหลักๆของเปโตเนี่ยมันจะอยู่ที่ ซี สอง นะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมว่าว่าเวลาที่อยู่ monster สองตัวใช่ไหมมันก็จะ chain ไฟฟ้าได้ได้อยู่ ห้า ทีใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอ่ะโดยปกติแล้วที่ ซี ศูนย์ เนี่ยจะ chain ได้ สาม รอบเนาะแต่ว่าอ่ะเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่มี ซี สอง เนี่ยก็คือจะ chain ได้ ห้ารอบตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือหมายความว่าตรงนี้เป็นกลุ่มดาวหลักของเปโตนั่นแหละเนาะที่เหลือไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับหมายถึงว่าเป็นกลุ่มดาวที่เฉยๆอ่ะของเปโตอาจจะมีอีกทีนึงก็ ซี ห้า เพราะว่าเป็นเป็น damage หลักของตัวเปโตใช่ไหม ulti ใช่ไหมครับก็ได้ ซี ห้า มาก็ตัวคูณ ulti ก็เพิ่มขึ้นก็แรงขึ้นแหละใช่นะครับแล้วก็อีกทีก็อาจจะเป็น ซี หก เนาะก็ช่วยในเรื่องของการที่ลดต้านทานไฟฟ้า แต่ว่ามันก็ลดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองถูกปะนะครับเพราะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเพราะเพราะหลักๆตัวละครนี้มันก็จบที่ ซี สอง แล้วแหละเนาะเพราะงั้นใครที่มีเปโต ซี สอง อยู่หรือว่าณตอนนี้ยังไม่ได้มีเปโต ซี สอง เออ ซี สอง เนี่ยก็เปิดตู้นี้ก็ช่วยเราได้เยอะอยู่นะครับเออแล้วก็สามารถปั้นมาเล่นได้ยังไงซะได้ใช้แน่นอนเนาะอ่ะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับก็คือตัวของคอลเล่เออต้องบอกว่าโดยโดยภาพรวมแล้วคอลเล่ value ของเขามันจะไปอยู่ที่กลุ่มดาวเนาะเพราะว่าเออโดยปกติแล้วเราจะได้ตัวของคอลเล่มาจากการลง Abyss กันอยู่แล้วถูกไหมเออเราลง Abyss ไปปุ๊บจบชั้นไหนนะทุกคนชั้นชั้นที่สี่มั้งถ้าจะไม่ผิดนะเออก็คือเราจะได้ตัวของคอลเล่มาตัวหนึ่งอยู่แล้วเพราะงั้นหมายความว่าเวลาที่มันไปอยู่ในตู้กาชาเนี่ยความคุ้มค่าเขาจะมาอยู่ที่กลุ่มดาวนะครับเอออ่ะแต่ว่าเรื่อง power level ของโคเล่โดยภาพรวมแล้วไม่ค่อยดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะ ต้องบอกว่าช่วงต้นๆ patch ไม้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้โคเล่กันบ่อยอยู่ เพราะว่าเออจริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราไม่ได้มีตัวละครธาตุไม้เยอะแหละใช่นะครับ แต่ว่าในในในบางสถานการณ์ในบางทีมเราหยิบโคเล่มาใช้มันก็ไม่ได้แย่มากเนาะเอาเอาเป็นว่าก็เป็นตัวละครหนึ่งละกันที่สมมติว่าถ้าคุณจะหยิบมาปั้นก็ไม่ก็ไม่ได้แย่อะไรเพียงแต่ว่ามีตัวละครธาตุไม้ตัวอื่นที่ที่น่าสนใจกว่าอายกตัวอย่างเช่นตัวของเหยาๆเป็นต้นอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับเหยาๆได้ทำฮิวได้ด้วยแปะไม้ก็ก็ดีด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมก็อาจจะนิยมปั้นกันมากกว่าตัวคอลเล่อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับสำหรับใครที่ชอบอยากอยากอวยอยากจะเล่นจริงๆมันก็โอเคนะครับกลุ่มดาวสำคัญโคเล่ไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากนะก็ จริงๆมันจะมีบางกลุ่มดาวที่ช่วยเรื่องของการแปะไม้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เยอะมากอ่ะ ก็ก็เทๆมันทิ้งไปก็ได้เนาะก็อาจจะมีที่ดีก็อาจจะเป็นตัวของ ซี สี่ นะครับก็ช่วยในเรื่องของการที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาใช้ตัวของ skill ultimate ใช่ไหมก็ทำให้เอ่อ อี เอ็ม เพื่อนร่วมทีมเพิ่มขึ้นก็เพิ่ม damage ทีมขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าโดยภาพรวมเราก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเอาเป็นว่าตัวละครนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสละกันส่วนใหญ่แล้วณปัจจุบันเราหาที่ใช้ได้ค่อนข้างยากแต่ว่าก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นใครอยากเล่นก็เล่นเฉยๆแต่ว่าส่วนตัวผมจะไม่ค่อยแนะนำมากเก็บตัวของทรัพยากรอะไรเงี้ยไปไปใช้งานที่เหยาๆมันมักจะ work กว่าเนาะ อ่ะอีกตัวหนึ่งเป็นชาร์ลอตเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มียังไม่เข้านะครับ <laughs> ก็เป็นตัวของมิกะไปก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์นะครับก็จริงๆแล้วหลังจากที่คลิปนี้ลงก็น่าจะมีไลฟ์ออกมาเรียบร้อยแล้วก็สามารถไปไปย้อนมาย้อนดูได้ไอคลิปนี้สรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับชาร์ลอตเป็นตัวละครเอ่อ เป็นตัวละคร heal นะครับ ซึ่งโดยภาพรวมแล้ว heal แรงมากนะครับ มี heal หมู่ที่ดี นึกภาพง่ายๆ นึกภาพเหมือนจีนก็ได้ครับ กด ulti แล้ว heal ทั้งทีมเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการ heal เดี่ยวตามตัวละครที่ยืนสนาม ซึ่งปริมาณการ heal ถือว่าสูงมากนะครับอาจจะใครไปดูไลฟ์ตอนที่ผมคุยเรื่องชาร์ลอตก็จะเห็นว่าปริมาณการ heal มันเยอะมากจริงๆเนาะ แล้วก็นอกจากนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเป็นตัวละครแบตเตอรี่นะครับ คอยเติมพลังงานไม้ตายให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผ่านการใช้งานตัวของ skill ธาตุแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการแปะน้ำแข็งอ่ะนะครับซึ่งโดยภาพรวมแล้วเออดีหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีข้อเสียอยู่หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของระยะเวลาเนาะ skill ultimate แล้วก็ skill E ของเขาเป็นช่วงเป็นระยะเวลาช่วงสั้นๆนะครับบางทีมันทำให้การเอ่อเรื่องของการแปะน้ำแข็งในบางทีมอาจจะไม่ได้ไม่ได้ work มากนะแต่ว่าโอเค โดยภาพรวมแล้วมันก็โอเคเนาะ heal หลักๆแล้ว heal ดีแล้วแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ได้มันก็โอเคแล้วแหละนะครับส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้เรื่องของของ Cryo Application กันเยอะขนาดนั้น แล้วก็ยิ่งการยิ่งการมาของ Furina ด้วยที่มีความสามารถในการลดเลือดเพื่อนร่วมทีมใช่ไหมความจำเป็นในการเล่นตัวของชาร์ลอตมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เพราะงั้นถ้าสมมติว่ามันมาในตู้เดียวกับตัวของ Furina เนี่ยก็คุ้มค่าอยู่ เพราะว่าเราเปิด Furina ไปด้วยแล้วเราก็ได้ตัวของชาร์ลอตมาด้วยใช่ไหมครับเพราะงั้นก็เออได้มาสักตัวหนึ่งก็ดีเนาะอ่ะส่วนกลุ่มดาวชาร์ลอตนะครับ โดยภาพรวมแล้วกลุ่มดาวของชาร์ลอตก็เออไม่ได้เขาเรียกอะไรโดยภาพรวมแล้วไม่ช่วยอะไรชาร์ลอตสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามี C ที่สำคัญสำหรับชาร์ลอตอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ C สำคัญอันนั้นคือ ซี หนึ่ง นะครับ ซี หนึ่ง ของชาร์ลอตอันนี้ช่วยในเรื่องของการที่ว่ามันช่วยทำให้การ heal หมู่ของชาร์ลอตมันดียิ่งขึ้น ต้องบอกว่า ซี ศูนย์ ก็ heal ดีแล้วนะ ต้องบอกว่า heal ดีมากๆแล้วนะครับแต่ว่า ซี หนึ่ง ช่วยทำให้เรา heal ได้มากขึ้นไปอีกเนาะเพราะว่าเวลาที่เรากด ulti เนี่ยก็จะมีการแปะสัญลักษณ์ไอตัวของ verification ให้กับตัวของให้ตัวกับตัวละครของเรา แล้วก็จะมีการการการ heal เพิ่มเติม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของตัวชาร์ลอตเพิ่มเติมด้วย ซึ่งก็เป็นปริมาณ heal ที่ถือว่าเยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะงั้นก็อันนี้เป็น C หนึ่งที่โดยภาพรวมแล้วดีนะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของการ heal นะเออของเราค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์กับตัวละครที่ scaling เอ ที เค มาก เพราะว่าตัวละครที่ scaling เอ ที เค เนี่ยเป็นอะไรที่เลือดมันไม่ได้เยอะมากอะเนาะก็อาจจะ ซี ศูนย์ มันก็จะเพียงพอในการ heal เต็มๆอยู่แล้ว แต่ว่าอาจสำหรับบางตัวที่แบบว่า scaling เอช พี เช่น Furina อะไรเงี้ย หรือว่าตัวของ New Wallet อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ที่แบบว่าเลือดเขาแบบว่าเป็นเป็นถังๆอ่ะใช่ไหมก็อาจ ซี ศูนย์ บางทีอาจจะ heal ไม่ถึงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ก็ ซี หนึ่ง ก็ช่วยทำให้เรา heal เต็มได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็อาจก็จะมีประโยชน์ในแง่นั้น แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถามว่าสำคัญมากไหมก็สำคัญในระดับหนึ่งละกันสำหรับตัวละครที่ scaling เอช พี ในกรณีที่เราเอาเอาชาร์ลอตไป support เนาะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก C ที่เหลือของชาร์ลอตเนี่ยโดยภาพรวมแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะเนาะ ก็อาจจะมีบาง C ที่ช่วยเรื่องพลังงาน มีบาง C ที่เพิ่ม เอ ที เค ให้กับชาร์ลอตก็ทำให้ชาร์ลอต heal แรงมากขึ้น แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ไม่ก็ชาร์ลอตเขาก็เป็นตัวละครที่ heal แรงของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็มันมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะ ก็อาจจะมีอีกทีหนึ่งตอน ซี หก เลยเนาะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการกด E ค้างนะครับ แปะตัวของสัญลักษณ์ให้กับตัวของให้กับตัวของเอ่อ monster ใช่ไหมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเราทำการโจมตี monster ที่ติดสัญลักษณ์ตรงนั้นเนี่ย ก็จะมีการโจมตีเสริมให้นะครับก็แต่ว่าก็จะเห็นเนาะว่าตัวเอ่อในเรื่องของตัวคงตัวคูณอะไร หรือว่าในเรื่องของการ heal ต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เยอะมาก ก็เหมือนเป็นโดยภาพรวมแล้วไม่ได้ดีแล้วกันเออตั้งแต่ ซี สอง จนถึง ซี หก ก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น เพราะงั้นก็ใครจะเปิดชาร์ลอตก็เล็งๆแค่ ซี หนึ่ง ก็ได้นะครับ จริงๆ ซี ศูนย์ ก็โอเคแล้วแหละ แต่ว่าถ้าใครจะไปต่อมากกว่านั้นก็เล็งๆ ซี หนึ่ง ก็ได้เนาะอ่ะต่อมามาดูที่ตู้อาวุธกันบ้างนะครับ ตู้อาวุธรอบนี้อื ต้องบอกว่าปกปกติพอจอเป็นคนที่ไม่ค่อยแนะนำให้ใครเปิดตู้อาวุธอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นตู้อาวุธต้องดีมากๆอะพอจอถึงจะแนะนำให้ทุกคนเปิด ซึ่งรอบนี้อยู่ในเกณฑ์โอเคเฉยๆอะเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วพอจอก็จะไม่แนะนำให้ทุกคนเปิดเหมือนกันเนาะอ่ะอาวุธประจำตัวของเทพน้ำนะครับ base เอ ที เค tier ต่ำเนาะแล้วก็แจกเป็นเรื่องของค่า crit damage ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งสำหรับเทพน้ำมันไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วในเรื่องของ base เอ ที เค ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าตัวละครเอ่อเทพน้ำเป็นตัวละครที่ scaling ตาม เอช พี เนาะเพราะงั้น base เอ ที เค มันต่ำเตี้ยเตี้ยดินขนาดไหนมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับอ่าแล้วก็อะไรนะผู้สวมใส่มีการเสียเอ่อเสียเลือดหรือว่าเลือดลดเลือดหรือว่าเพิ่มขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงของเลือดเนาะก็จะมีการแบบว่าได้โบนัสความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุด สาม ครั้งก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนร่วมทีมของเรามีการเปลี่ยนแปลงของเลือดด้วยนะครับก็จะมีการบวกเรื่องของ เอช พี เพิ่มเติมให้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก็คือเราได้เอ่อ crit damage ใช่ไหมครับเราได้ damage เปอร์เซ็นต์เพิ่มเราได้เราได้ในส่วนของพลังชีวิตเพิ่มเนาะเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นอาวุธนั้นอันหนึ่งที่โอเคสำหรับตัวของ Furina เนาะแต่ว่าต้องเข้าใจนะครับว่าตัวของ Furina เป็นตัวละครที่เราจำเป็นต้องกด ulti ใช่ไหมครับ เพราะว่าเพื่อเพื่อช่วยในเรื่องของการ buff เพื่อน ก็หมายความว่าปริมาณ อี อาร์ ที่ใช้สำหรับตัวของ Furina มันค่อนข้างสูงนะครับ ก็ในบางทีมก็อาจจะ shoot ขึ้นไปถึง สองร้อย ได้เลย เพราะงั้นก็หมายความว่าไง หมายความว่าบางทีแล้วอาวุธที่แจกเรื่องของค่าฟื้นฟูพลังงาน ก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ โอเคแหละ ยังไงซะอาวุธประจำตัวก็ดีที่สุดเนาะในเรื่องของ damage ส่วนตัวนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ อี อาร์ สูงๆเนี่ยอาวุธประเภท อี อาร์ มันจะเริ่มใกล้อาวุธประจำตัวมากขึ้น และมันจะเริ่มไม่ค่อยต่างกันแล้ว ก็คือหมายความว่าอาวุธประจำตัวมันก็จะเริ่มไม่ค่อยคุ้มนะครับ ลักษณะมันจะคล้ายๆกับตัวของอาควาของยะหลานั่นแหละครับ ก็คืออาควายะหลาเนี่ยที่ ซี ศูนย์ มันไม่ได้ดีมาก เพราะว่าโดยภาพรวมแล้วอาวุธประเภท อี อาร์ มันแรงพอๆกันเลย ยกตัวอย่างเช่นตัวของเฟลเนี่ยเป็นต้นใช่ไหมครับ อาวุธประจำตัวมันจะเริ่มเห็นผลชัดก็ต่อเมื่อตัวของ Furina ต้องการ อี อาร์ น้อยลง ก็คือพูดง่ายๆว่าเราต้องเปิด C ตัวละครไปเรื่อยๆ มันถึงจะเห็นชัดมากขึ้นนะครับ แต่ก็เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดนะ แต่ว่าสำหรับใครที่อวยก็จะเปิดมาก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ ยังไงซะก็เป็นอาวุธ best in slot สำหรับตัวของ Furina เลยเนาะอาวุธห้าดาวอีกชิ้นหนึ่งที่มาคู่กันนะครับก็คือจะเป็นตัวของสมุดเวทเจดใช่ไหมครับก็คือเป็นตัวของหมอไป ก็โดยภาพรวมแล้วถ้าทุกคนลองสังเกต perk เอ่อของอาวุธดีๆใช่ไหมครับแจกพลังชีวิตชีวิตเอ่อ สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานใช่ไหมครับคล้ายๆกับอาวุธอะไรของสายฟรีสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เนาะเออนะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วมีอะไรเพิ่มเติมให้เราอีกใช่ไหมครับก็จะมีเรื่องว่าเออพอเรามีพลังชีวิตเพิ่มเท่าไหร่ก็ตามใช่ไหมมันก็จะมีในเรื่องของการบวกโบนัสความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้นให้กับเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต่างกันระหว่างตัวของเอ่อเจดกับตัวของอาวุธสายฟรีอย่างตัวของ Prototype ก็จะมีแค่ข้างล่างตรงนี้เนาะก็คือเรื่องของโบนัสความเสียหาย แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าตัวของหมอไปเป็นตัวละครที่ไม่ได้แรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะเออก็ตัวคูณต่างๆเขาก็ไม่ได้สูงมากใช่ไหมครับเรื่องของโบนัสความเสียหายของตัวละครมันก็ไม่ได้สูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว cri พวกพวกค่าคงค่า cri อะไรใดๆต่างๆนานาเราก็ไม่ได้ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะสุดท้ายแล้วเราก็จะหนีไปทำในเรื่องของ เอช พี ถูกไหมครับจุดก็ก็มันก็เลยทำให้อาวุธอันนี้มันก็ไม่ได้ต่างจากตัวของ Prototype Ember มากนะครับก็โดยภาพรวมแล้วก็เลยไม่ได้ดีนะครับเพราะงั้นก็การยิ่งอาวุธอันนี้ยิ่งไปอยู่คู่กับตู้กับอาวุธเทพน้ำด้วยมันก็เลยทำให้ความคุ้มค่าในการเปิดอาวุธเทพน้ำต่ำลงไปอีกเพราะว่าถ้าสมมติมันหลุดอันนี้มามันก็ ไม่ได้ใช้จริงไหมเออเพราะงั้นก็อย่าไปเปิดมาเลยละกันสำหรับตู้อาวุธรอบนี้เนาะถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้อวยจริงๆนะทีนี้มาดูในส่วนของสี่ดาวกันบ้างเนาะก็จะเป็นตัวของซิงเลตใช่ไหมครับดาบแซกสมุดแซกเอ่อดากอนเบนแล้วก็เดอะเบลใช่ไหมเดอะเบลไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเนาะเออทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละเออก็ช่างๆมันไปนะครับเออแล้วก็อ่ะมาดูในส่วนของซิงเลตก่อนนะครับซิงเลตโดยภาพรวมก็โอเคนะเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งที่ที่ดีนะครับเอ่อมันแจกในเรื่องของ อี เอ็ม แล้วก็มีเรื่องของโบนัสความเสียหายของ skill ธาตุแล้วก็ไม้ตายให้กับเราใช่ไหมเออแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วตัวละครที่สามารถใช้ได้มันไม่ได้เยอะมากนะครับมันมีฟิชที่ดีมากๆเลยนะมีแค่ฟิชตัวเดียวเลยแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่เราอาจจะพอหยิบไปใช้งานได้แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้คือมัน work แหละแต่มันก็ไม่ได้ work เหมือนนั้นเหมือนกันก็คือตัวของชายนะครับเออชายสาย nuke ก็ก็ใช้ซิงเลตแล้ว work อยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็อย่าอย่าเลยละกันเออนะครับก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าหลักๆแล้วก็จะมีแค่ตัวของฟิชเฉยๆนะครับเพราะงั้นก็จะจะบอกว่ามันดีไหมก็ดีแหละเพราะว่าเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งแหละที่ฟิชใช้งานแล้วแบบ work มากๆแบบมากๆเทียบเท่าอาวุธห้าดาวเลยแต่ว่าเออก็มีแค่ฟิชคนเดียวที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับเพราะงั้นก็ไม่ค่อยนี้ก็จะบอกจะบอกว่าดีมากเต็มปากก็ไม่เชิงอะเนาะอ่ะต่อมานะครับเออเป็นตัวของดาบแซกใช่ไหมครับก็ดาบแซกโดยภาพรวมแล้วก็ถามว่าดีไหมก็ดีมันแจกเรื่องของค่าฟื้นฟูพลังงานยังไงซะตัวละคร support หลายๆตัวมันก็ได้ใช้ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นตัวของซิงชิวคาซาอะไรเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมแต่ว่าก็โดยภาพรวมแล้วถ้าเราเทียบเอ่อความ เทียบดาบแซกกับเฟโวใช่ไหมครับกับกับตัวของเฟโวเออ stat เหมือนกันทุกอย่างเลยแต่ว่าตัวของเฟโวมีการแจกเรื่องของอนุธาตุให้เพื่อนร่วมทีมด้วยใช่ไหมครับซึ่งมันค่อนข้างดีกว่าแซกมากๆเลยเนาะเพราะว่าคือคือแซกเนี่ยได้แค่คนเดียวใช่ไหมครับแล้วก็แต่ว่าเฟโวเฟโวคือได้ทั้งทีมเนาะดากอนเบนนะครับดากอนเบนก็เป็นอีกหอกหนึ่งที่ที่โดยภาพรวมแล้วก็มีที่ใช้งานเหมือนกันนะครับณปัจจุบันมีที่ใช้งานอยู่สองที่ก็คือให้น้องฮูเต๋าในกรณีที่เราไม่มีโฮมานะครับแล้วก็เล่นในทีมเวฟใช่ไหมแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตัวของไรเดนนะครับในทีมไฮเปอร์บลูมเนาะก็ฮูเต๋าก็เออแล้วก็จริงๆแล้วมันถามว่ามีตัวละครอื่นสามารถใช้งานได้ไหมก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวของเซงหลิงอะไรเงี้ยเซงหลิงก็สามารถใช้งานดราก้อนเบนได้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับหรือว่าโรซาเลียในทีมเมลอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าไอ้สองกรณีหลังเนี่ยพอดีว่ามันมีหอก The Catch อยู่นะครับ นะครับมันมีมันมีตัวของหอกตกปลาอันนึงนะครับที่ค่อนข้างจะโกงเกมระดับหนึ่งเนาะเพราะงั้นความน่าใช้งานตัวของดราก้อนเบนมันก็เลยไม่ค่อยมีขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่แค่สองกรณีแรกแหละก็คือตัวของเอ่อฮูเต๋าแล้วก็ตัวของไรเดนใช่ไหมครับซึ่งฮูเต๋าก็เอ่อแต่ว่าตัวของไรเดนเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นคือที่เราใส่ตัวของดราก้อนเบนให้กับตัวของไรเดนเนี่ยหลักๆแล้วคือเอา อี เอ็ม นะครับหอกนี้มันแจก อี เอ็ม เอ่อเยอะที่สุดแล้วในจริงๆแล้วมันมีฟอร์จออีกอันหนึ่งที่แจกเยอะกว่าแต่ว่าอันนั้นต้องเติม บี พี เอาใช่ไหมครับเออแต่ว่าอันนี้มันได้เขาเรียกอะไรขัดหนึ่งมันก็แจกให้เราสองร้อยยี่สิบแล้วอะซึ่งมันก็เยอะถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าหลักๆแล้วเราเราเอาตัวของ Dragon Bane เนี่ยหลักๆคือเราเอา อี เอ็ม อย่างเดียวเลยนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเรามีหอกอื่นๆที่แจก อี เอ็ม ได้เหมือนกันก็สามารถใช้งานแทนได้ในกรณีที่เราเอาไปใช้ให้กับตัวของไรเดนใช่ไหมครับก็คือหมายความว่าหลักๆแล้วเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเลยที่สามารถใช้งานได้ก็คือก็คือฮูเต๋านะครับที่ใช้แล้วคุ้มจริงๆก็จะมีตัวฮูเต๋าคนเดียวอ่ะสุดท้ายนะครับสมุดแซกเนาะปัจจุบันก็ถามว่าคนใช้งานเยอะมากไหมก็ก็มีในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากมายอะไรเบอร์นั้นเหมือนกันก็มีตัวของซูโครสที่สามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าหลักๆก็คือเอามาใช้ในการรวบ เอ่อให้เราสามารถรวบได้ดียิ่งขึ้นเฉยๆ เพราะเราสามารถกด skill E ได้ สาม รอบใช่ไหมครับเอ่อตัวของซูโคสได้ สอง รอบ แล้วก็ตัวของแซกเพิ่มให้อีกรอบหนึ่งก็เป็น สาม อะไรเงี้ยมันก็จะรวบได้ดีมากขึ้นเนาะแต่ว่าในแง่ของการ buff เพื่อนอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วถ้าเราอยากจะให้ซูโคส buff เพื่อนได้จริงๆ การใส่สมุดมังกรมัน work กว่ามากๆเลย สมุดมังกรคือสมุด สาม ดาวอะ ที จี เอส เนาะนะครับก็อันนั้นจะดูดีกว่านะครับแล้วก็มีใครใช้งานได้อีกก็อาจจะมีตัวน้องนา แต่น้องนาก็ใส่เพื่อเอาแค่ อี เอ็ม อย่างเดียวเลย เพราะงั้นบางทีถ้าเรามีอาวุธชิ้นอื่นก็อาจจะเหมาะมากกว่าก็ได้ ก็คือหมายความว่าตู้อาวุธเนี่ยสี่ดาวอยู่ในเกณฑ์โอเค เพราะว่ามีที่ใช้งานอยู่บ้าง ส่วน ห้า ดาวเนี่ยก็อ่ะโอเคดาบดาบประจำตัวของตัวดาบประจำตัวของตัว Furina เองมันก็ดีที่สุดสำหรับตัว Furina แหละ เพียงแต่ว่ามันอยู่คู่กับตัวของสมุดเวทเจดที่เราไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่ โดยภาพรวมแล้วสี่ดาวก็เลยแบบสี่ดาวก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ไม่ได้แบบว่าทำให้เราอยากได้ขนาดนั้น แล้วก็ตัวของอาวุธ ห้า ดาวก็เอ่อก็มีมี trap กับเราอีกอะไรเงี้ย เพราะงั้นเรื่องของความคุ้มค่าในการเปิดส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างน้อยนะอืมแต่ว่าอะในขณะที่ตัวของตู้ตู้ตัวละครเนี่ยโอเคนะครับเปโตได้ใช้เนาะยังไงแล้วก็ชาร์ลอตเนี่ยยังไงซะเป็นตัวละคร heal ตัวหนึ่งที่พอ Furina เข้ามาก็น่าจะพอมีบทบาทในในเกมของเราอยู่บ้างนะครับส่วนโคเล่นี่ก็เฉยๆแล้วกันเพราะว่าปกติทุกคนมีมีหนึ่งตัวกันอยู่แล้ว แล้วก็กลุ่มดาวโคเล่โดยภาพรวมแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะมากนะครับแต่ว่าอ่ะโอเคเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วตู้ตัวละครรอบนี้ก็อยู่ในระดับเลเวลที่กลางๆค่อนค่อนไปทางดีอ่ะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพอจอไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนว่าในคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์อะไรมาฝากทุกคนอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ